สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่กับผมช่องนัยโพธิชาแนล เอฟ ซี ล่าสุดเราก็มาถึงบ้านหลังที่เจ็ดแล้วนะ เอฟ ซี เราก็จะไปมอบ ข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวสารนะ เอฟ ซี พร้อมกับขนมเนาะ นะครับไปบรรเทาเบื้องต้นก่อนนะ เอฟ ซี เพราะว่า นะรู้สึกว่า เอ่อเขาจะขาดในส่วนนี้นะเขาต้องการส่วนนี้เป็น เป็นเป็นระดับแรกนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็มาถึงแล้วเนาะ
โอ้สรุปจริงๆเมียเนอะ
หยิบกล้องตรงเบะท้ายรถ
ต้องควาย
โอ้
ก็ตกเลยเนาะ
ฮะโอเคมาถึงแล้ว
ครับ
โอ้ฝนตก
ฝนตกแล้ววันนี้
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านหลังที่เนาะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่ในซีกลับมาโอ้มาตอนฝนตกพอดี
ฝนตกนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน
อ่า
ฝนลงเม็ดแล้ว
ใส่เสื้อใส่เสื้อละ อย่าให้เด้อลูก
อันดับ
อ่ะ
ตัวกระโปดล่ะ
<laughs> นะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะก็ อ้าวฝนตกหำนะฮะฝนตกหำ
ฝนตกใน เอฟ ซี พี่น้องเลย
ใช่
เรามาอีกครั้งหนึ่ง อ่า
อืมอืมอะไร
แสดงมาช่วยเหลือพร้อมกับความชุ่มฉ่ำ
ใช่
มามามา
ชุ่มฉ่ำชื่นใจ
นี่แหละนึกนะ ที่กล้องพักเอ้ยเอ้ยเอ้ยไว้สวัสดีจ้า
ครับ มาออกมามีกี่คนนะเอามานั่งกันตรงนี้เลย เออ ฮะ
เอาเมื่อวานนี่คือบ่เฮา
เมื่อวานก็มาเฮาลูก
นี่ดีใจว่ะ
ถ่ายถ่ายให้หน่อยเด้อ
ฮะ
บ้านหลังที่อืม
อันนี้เป็นบ้านหลังที่เจ็ด
ใช่
อืม
บ้านหลังที่เจ็ดนะฮะ เอฟ ซี
เป็นบ้านหลังที่เจ็ดนะมามานั่งมานั่งลูก
เพิ่งเลิกเลิกเรียนมาลูก
บอกให้ให้ลูกนั่งตรงนี้บอกคะ
ใช
นั่งตรงนั้นเลย
่
นั่งลูก
ลูกใหญ่
อ่า
เออดีใจใหญ่เลยดีใจใหญ่เลย
เออดีใจ
โอ้ใครมานั่งได้กินขนม
อ่
ใช
โอ้กองมูลมา
า
่
สวัสดีครับเจอสวัสดีครับไว้เอ้ยไว้สวัสดีครับกองไว้
สวัสดี
สวัสดีสวัสดี
ไว้
ครับ
สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
เออ
เอา
อ่ะไม่รอช้าดีกว่า
ไหนก็ไหนๆแล้วครับเราไม่รอช้าเนาะฝน
ไม่รอช้า
ใช่
ตกฝนตกนะฮะ
ฝนจะตก สิได้มาเขามดกระสอบได้พี่น้อง
น้ำน้ำปลาปลายกชอแซงน้ำ
อืม
อะไร
ไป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 แข็งแรงเร็ว
คืออะไรไหม
น้องน้องไปก็ยกโต๊ะแบะโต๊ะชอบลังโต๊ะบ้ากระสอบ
โยกใกล้บ่ลูก
ยกได้บ่
ไง
โต๊ะโต๊ะโต๊ะบ้ากระสอบโต๊ะ
อืม
อืม
ผมผมผมแรงครับผมแรง
อันนั้นนายอันนั้น
พี่ใหญ่เสียสละครับ
ใช่ไหม เออใช่ใช่
นี่คือ
วางไว้ตรงนี้ก่อน
ข้าวสารนะครับ ข้าวสาร
หอยฝนตกเขาคือหนาวบัดนี้
ตกพี่น้องเด้อมาสิไม่กินเบิดปะล่ะ
ใส่เป็นโลกกัปตันให้โลกกัปตันปิดอันนั้นได้
อืมบ่เป็นหยังดอกประตูทำนี่บ่บ่เปียกดอก
ยานว่าเนาะ
อ่าสามกระสอบ
โอเค
ต้อง
กดไลค์เปิดรถให้ห้าห้าสิบเอา
อ่ะ
อืม
ขนม
เลี้ยงสวยๆนะ
เดี๋ยว
อ่าสวยๆเรื่อง
ของมา
ขึ้นแล้ว
สวย
โกโกไลท์
กระสอบนะเอามาขึ้นมาเถอะ
เรียงเรียงเรียงให้มันเป็น
โอ้ฝนตกพี่น้องก็เฮ็ดจะได้ละเฮาบัดนี้
นี่
โอ้ยฝนก็ตกเนาะ
ฝนกระตกครับพี่น้อง
เออ
มาอย่างชุ่มฉ่ำ
มาจากชุ่มฉ่ำ
เออ
นะครับ
ฝนตกมายังชุ่มช่ำ เอามอบแล้วเฮาก็สิยกย่อไปให้เพิ่นเลย
อืม
ข้างในมันเปียกได้เด็ดเลย
แน่แล้ว
อืม โอ้เปียกเทซีเอ้ย อย่าเฝ้าตกฝนเอ้ย อดเอาก่อน
โอ้ยได้กินขนมแล้วเรา
มา
อืม
มาเลยเนาะ
ตอนนี้นะเราก็มาถึงบ้านหลังที่เจ็ดเนาะ
ใช่ต้องถ่ายทั้งวันสองคลิปเลยเนาะโอ้แจ๋ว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 
ใช่ใช่ใช่ มันเป็นสูตร
สุดเลยนะฮะ เอฟ ซี
ใช่
มาแล้วขนม
นี่นะครับ
อ่าอู้อันนั้นตาวาวเลยนั่นน่ะนะจ้องไม่กระพริบเลย
อ่ะมอบ
ไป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 เอามามามา
เอาไปจับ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 
มา
น้องจิ๊บ
จับ
ลูกขยับเข้ามาลูก
เด้อกันเด้อ
ต้มเกไปจับ
อ่ะ
น้องกิ๊ฟขยับหน่อย
ไปต้มต้มขนมต้มขนมรับไปถู
รับของจาก
เอออยาก
อ่า
ขอบคุณครับอีท
ขนมขนมขนม
พ่อพ่อหน่อยพ่อพ่อแม่แม่
อ่า
อ้าว
โอเค
ฮะ
มาลูกมาเอาตัวน้อยด้วย
อ้าว
มาให้น้ำเข้ามาลูก
เข้ามาเข้ามา
อืม
อ้าว
ครับอ่า
อ่า
มองกล้องเลยนั่นแหละ
โอ
อ่าที่ยึงมาในที่ยึงเอิ้น
้
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเข้ากล้องหน่อยครับ
เออ
อ่ะ
เออ
มาพ่อเข้ามา
ช่วยเข้ากล้อง
เออ
อ่า อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้แจ๋ว
อีกขนมมาชูจะกะ
ก็
อืม
ยอกที่ขอบคุณอะไรกันวะ
เราก็พูดเหมือน
อ่ะ
อืม
เดิมเนาะ
พูดเหมือนเดิม
อ่าในนามสี่สหายนะน้องกิฟนะ
อืม
อ่า
ก็พวกแม่แม่เนาะเรียกพ่อพ่อแม่แม่เนาะก็ในนามสี่สหาย
ใช่
จากช่อง YouTube สี่ช่องนะลูกนะก็มีช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะ นัยโพธิชาแนลกับตันดัมซิ่งแล้วก็โกโกไลท์นะคะสี่ช่องมาร่วมกันมาช่วยบรรเทาทุกข์น้องๆนะเบื้องต้นก็คือมีข้าวสารเนาะแล้วก็ข้าวเปลือกมาบรรเทาทุกข์น้องๆก่อนเดี๋ยว
ใช่ อืม
เดี๋ยวสิ่งอื่นจะตามมาหลังจากพวกแม่ๆขายเสื้อได้นะลูกนะ
อืม
ใจเย็นๆนะเดี๋ยวพวกแม่จะมาบรรเทาทุกข์ให้น้องๆ
อืม
ครับ
ใช่ไหมกัปตัน
ครับผม
ครับผม
เนาะทุกคนเนาะ
ครับ
อ่า
อาไกขอบคุณอะไรบัดไหนไว้
อ่ะ ค่ะ
อ่ะพูดอะไรไหมสักหน่อยไหมลูกอันอยากอะไร
อวยพรอ่อนผู้ใหญ่ใจดีไว้
อ่ะอวยพรผู้ใหญ่ใจดีหน่อยลูก
อวยพรอะไรสุขภาพ
เออ
ขอบคุณที่เอาข้าวสารมาให้แล้วก็ขนม
แข็งแรงอืม
ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ
<laughs>
ใจดีค่ะ ค่ะ
นี่นะ เอฟ ซี เอ้า
ไป
เราก็จะเดินทางไปต่อนะท่านผู้ชม
เดินทางแล้วฝนตกเลยนี่เดี๋ยว
เอ้า
เอาเอาข้าวสารไปไว้ให้น้อง
ข้าวสารเปียก
ไปไปยกยกเอาไว้ให้เขาก่อนดีไหม
ก่อนเดี๋ยวมันเปียก
เอาข้าวเปลือกข้าวเปลือกน้ำออกกำลังกาย
อืม
อ่ะ
เอาไปที่ข้าวสาร
มาน้องยกให้พี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ยกไปช่วย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ยกขึ้นบ่าพี่
ครับ
โอ้โหแจ๋วโอ้
โอ
เฮ้ย
้กับตัน
ไม่ นะ
ช่างพงคนเดียวก็ได้
เอาแบกเลยน้ำกินไปเลยแบก
โกไลมา
ตะกี้อะเซอะเด้อตะกี้เด้อ
น้องก็ยังช่วยได้นะคะน้องผู้ชายเนาะ
อืมอะเซอะข้าวเหนียว อืมอะเซอะข้าวเหนียวตะกี้อะข้าวเหนียวฮีกี่แหละ
เอาข้าวสารเข้าไปเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวโดนฝนเนาะ
โอ้เหรอโอ้ประกาศคนเดียวเนาะแจ๋ว
แล้ว
อ่า
พิมพ์ค้นหาว่าช่างพงไอเดียชาแนลโกโกไลท์ในโพธิ
เฮ้ย อันอันนี้มัน หนูอันฝนตกมาระวังด้วยเลยนะ
ครับ
ฝนตกมันมันจะเปียกเลย
กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้เป็นสีดำด้วยนะครับ
เฮ้ยตรงนี้มันเปียก มันเปียกมันเปียกเอาย้ายดีกว่า
เออเปียกพลิกเข้าไปหน่อยพลิกเข้าไปหน่อย
ย้าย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 ไม่ใช่ไม่เปียกตอนดึงมาเหรอเมื่อกี้นี่แหละเนี่ยมันหยดเห็น
ดูชิดหลังคาด้วย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าวางโดน
มา
เห็นเลยนะ
จุดที่หลังคารั่วก็จะเปียก
มานางมาโทรศัพท์ไปเอาพิมพ์มาจอมหรือมันกันนะมาโทรศัพท์ไปเลย
ไปเราเราเราต้องรีบแล้วเนี่ย
ซานางมาโทรศัพท์ไปเลย
เดินทางต่อ
เอาพิมพ์มาจอมนะสิสหาย
อ่าในกันในโทรศัพท์นะกุ๊กจะปล่อยจะหรอวะ
เอาพิมพ์เดี๋ยว
อ่ะโอเคนะ เอฟ ซี นะครับก็เอายกข้าวสารเข้าไปไว้ข้างในเพราะว่าฝนมันตกมันเปียกนะ เอฟ ซี ตอนนี้ฝนตกใหญ่เลยนะท่านผู้ชม อ่ะก็
วันนี้เราก็มามอบข้าวสารเพื่อที่จะมาบรรเทาทุกข์เนาะ
ฝากไว้เท่านี้นะ ยังยังนะเอฟ ซี
จ้ะ
ขอให้แม่เนาะก็
ขอบคุณครับยัง
เลี้ยงดูลูกเนาะ
อ่า
แบบที่เราเป็นนะ
ช่องให้น้องเขาด้วยเราจะติดตาม
ให้น้องเป็นคนดีของสังคมเพราะว่าน้องๆอาจจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่
อืม
อืม
เป็น
เยาวชนของชาติเป็นรั้วของชาติในภายภาคหน้า
เยาวชนเป็นในเป็นรั้วของชาติในภายภาคหน้า
ตากฝนไหมลูก
นะคะ ไปเข้าบ้านลูกเดี๋ยวไม่สบาย
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเดี๋ยวไม่สบาย
เอา
อืม
หิ้วขนมไปเลยลูกเข้าบ้าน
เอาขนมไปเก็บเลย
ไปพวกเรา
อืม
ภารกิจของเรา ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ อะไรพ่อพ่อเกิดอะไรขึ้น พ่อทำอะไร
อืม
โอ
ตอนนี้ฝน
ก็หาเอาผู้ติดตามก่อน
้ต่อแถวเหรอ
ติดตามก่อน
อ้าว
อืม
บ้อนไปเลย ฮะ
ได้หรอ
อืมแล้วก็จะ
ต่อแถวรับผู้ติดตามโอ
ใช่ ต่อแถวต่อแถว้
ต่อแถวรับผู้
มาต่อแถวต่อแถว
กัปตันเข้าแถวเร็ว
ติดตามครับผมอันนี้คนแรกไง
อ่า คนแรกเหรอ
ติดแล้วคนแรก ตอนนี้นะ เอฟ ซี ทุกท่านเราก็มาถึงหลังที่เจ็ดเนาะ
หลังที่เจ็ดเราเลิกรักนับตั้งแต่หลังที่แปดมาเนาะ
หลัง เราไล่จากหลังที่แปดมา
เอาตั้งแต่ ไอ้มากไปหาน้อย
นะเอฟ ซี กดทีเดียวแล้วยังมงให้มันหมดเลย
ไอเดียชาแนล
ใช่
อ้าว กดให้มันครบทุกช่องไปเลยพ่อ
คือตอนนี้นะให้น้องเขาไปกดติดตามพี่ๆจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของพี่ๆ นะ
แล้วหนูก็จะได้เห็นหนูในช่อง
ก็โอเคแล้ว
YouTube ของพวกเราดังไปทั่วโลก
ใช่ พี่ๆกำลังจะมาปุ๊บมันจะมีคลิปมาเลย
เอาไปเบิ่งเด้อลูกเด้อ
หนูก็ได้เตรียมตัว
ถ้าสมมุติว่าหนูอยากรู้ว่าพวกแม่จะมาวันไหน
ช่อง อ้าวโกโกไลท์ก็มี
หนูก็
เออ
ช่องเหรอ
สามารถที่จะเข้าไปดูในช่อง
เขาดูเขามา
YouTube ของ
อืม
วันไหนเขาก็บอกลงมาเลย
พวกแม่แม่ได้
อืม
พ่อข้าทำมีโทรศัพท์มาวันนั้นรู้เลย
ใช
งั้นก็ห่นูก็เข้าไป คอมเมนต์ขอบคุณก็ได้
อะ
อืม
เอาแบบนี้เราเข้าเรื่องเนาะเราเคยในโพธิเคยปั้น
อืม
YouTube แล้วเรามาปั้นน้องกันเนาะถ้าเราได้ลงพื้นที่
อื ม
มาเดี๋ยวของ
ไปไปไป
อืม
จะทำช่อง YouTube ไหมคะลูก
ไปหมดเวลาแล้วไป
ไปไปไป
มันหมดเวลา
น้องกิฟอยากทำช่อง YouTube ไหมคะ
โอเคของผมไม่ไม่เป็นไรก็ได้ กดกดให้ผมได้ยัง
อยากอยู่เนาะเดี๋ยวพวกแม่มาลง
ยังเนาะไม่มีใคร
อะไร
พื้นที่เนาะ
พิมพ์ให้เลย
อะไรนะ
เดี๋ยวมาเปิดช่องแล้วทำช่อง
ไม่มีใครพิมพ์ชื่อช่องให้เลย
YouTube ไปพร้อมกับพวกแม่เนาะ
เอามีมีช่องอยู่เหรอ
มีมีมี
น้องเขาบอกว่า
ฮะ
จะทำช่อง YouTube นะ
เหรอ
ใช่
โอ้ไม่แน่อาจจะได้อ่ามายกข้าวสารกับเรา
เออ
มาผสมปูน
ใช่
มาขึ้นมุงหลังคา
น้องกิ๊ฟผสมปูนเป็นไหมลูก
แต่เฉพาะวันเสาร์ไง
แบกทรายได้ไหมคะ
เออเฉพาะวันเสาร์
ได้อยู่เอานาน
เหมือนเหมือนเหมือนเอ่อน้องจะ หน้าตาจะอาจจะร้องเพลงได้ก็
ร้องได้ไหมลูกร้องเพลงได้ไหม
อ่า
ฮะ
นักร้องเสียงเพี้ยน
เสียงเพี้ยน ลองเสียงเพี้ยน
ร้องได้อยู่
<laughs>
แต่เสียงเพี้ยน
เฮ้ยคนยากเนาะ
เขาเรียนหนังสือเด้เขาต้องกล้าแสดงออกเนาะ
เฮ้ยกัปตันทำไมนานจังอ่ะ
อ๋อต้องดูโฆษณาด้วยนะ
อืม
โอ้โห
อ๋อ
ไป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 
ดูโฆษณาอีก
ว้า
ไปไปเสร็จแล้วไป
เหรอ
อ่ะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะ เอฟ ซีท่านสวัสดีครับ
โฆษณายังไม่จบนะ